Day three ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฟิเรนเซ่หรือว่า Florence นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นถนนที่เคยอยู่นะจ๊ะ ก็อันนี้ข้างในเนี่ยเดินเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ฉันเคยอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเออไม่กล้าเดินเข้าไปถ่ายข้างในนะ คือชอบห้องนั้นมากเพราะห้องแบบเพดานสูงมากนะคะ แต่ก็จะเป็นห้องที่แชร์ส่วนครัวแล้วก็ห้องน้ำกับเพื่อนนะคะ ก็ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ tram นะคะ Florence เป็นเมืองที่มีความเล็กมากๆเลยนะคะ ก็สามารถเดินได้นะคะ อันเนี้ยเหมือนแอบอยู่แบบขอบขอบนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ไกลมากนะคะ เราก็อยู่กันที่ tram เปาโลอุเชโลนะคะ ตอนนี้ใครที่มีบัตรก็สามารถแบบแตะบัตรเครดิตได้นะคะ หรือเป็นพวกแบบ Planet Card ต่างๆเนี่ยก็ใช้แตะได้นะคะ คือเดี๋ยวนี้ไฮเทคขึ้น อันนี้ก็สามารถซื้อตั๋วจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็นั่ง tram มาถึงสถานีซานตามาเรียโนเวล่านะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เมย์เข้ามาช้อปปิ้งบ่อยมากๆนะคะ คือเราก็จะเดินจากตรงนี้ แล้วก็ทะลุ Underground ใต้สถานี แล้วก็แล้วก็มันก็จะไปโผล่แถวแถวที่เดินไปยังดูโอโมนะคะอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศร้านรวงต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มีช็อปเยอะขึ้นมากๆนะคะ จากสมัยก่อนประมาณแบบน่าจะเกือบแปดปีแล้วหรือเปล่าเจ็ดปีจำไม่ได้นะคะ ที่เคยมาเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือสมัยก่อนยังมีแค่แบบช่องทางเนี้ยช็อปก็ไม่ได้เยอะก็จะมีแบบประมาณนี้แหละเทซินิสเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เข้าบ่อยนะคะอ่ะนี่แหละก็คือทางเดินที่มาถึงนะจ๊ะเดินตรงไปสุดเลยเนี่ยก็จะเจอเป็นดูโอโมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเลี้ยวซ้าย เพราะว่าเราจะไปกินอาหารจีนจ้าโอเคเราก็มาเดินกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปในรูนี้แหละก็คือจริงๆมีร้านอาหารจีนที่กินประจำแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าคือร้านไหนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราก็เออเห็นร้านมันดูน่าเข้าก็เลยเข้าไปนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันร้านนี้นะคะ เมนูก็เป็นแบบข้าวผัดแล้วก็ผัดผักนะคะ ก็ใครเซียนอาหารไทยแต่ว่าไม่อยากจ่ายแพงนะคะ อาหารจีนคือที่พึ่งนะจ๊ะร้านนี้ราคาน่ารักแล้วก็ให้เยอะด้วยนะจ๊ะ อันนี้แบบอืมฮอตพอตผัดเต้าหู้ สั่งมากินฉ่ำๆนะคะ ผัดมงผัดหมี่รสชาติก็ถือว่าโอเคนะคะ ใกล้เคียงกับที่ไทยนะอ่ะพอกินเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปที่ Leather Market นะคะ Florence ดังในเรื่องพวกแบบเครื่องหนังนะคะ ใครอยากได้พวกเข็มขัดหนังแท้กระเป๋าหนังแท้ พวก wallet ต่างๆนะคะ แนะนำตลาดนี้เลยค่ะ มารอบนี้นะคะเมย์ก็ได้เป็นเข็มขัดม้าลายกลับบ้านไปแล้วก็ซื้อเข็มขัดฝากฝากคุณพ่อนะคะก็สามารถต่อราคาได้เลยนะจ๊ะใช้กลยุทธ์ไปเลยจ้ะที่ตรงนี้นะคะก็สามารถมาแบบนั่งเล่นเมามอยจอยๆกับเพื่อนได้นะคะเป็น square ที่เออมีคนมานั่งเล่นเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นดูโอโมนะจ๊ะ อันนี้เหมือนเขาน่าจะทำการทำนุบำรุงมันดูใหม่กว่าตอนที่ฉันเคยมาเรียนนะคะ ก็คือเขาดูแลดีมากๆนะคะ แล้วคนก็เยอะมากๆเหมือนตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ ที่ต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าพวก แผงของแบบนักวาดภาพต่างๆอะไรเงี้ยก็คือจะเยอะมากกว่านะ แล้วเสื้อที่ใส่เสื้อแดงอันเนี้ยก็จะเป็นเสื้อที่เราซื้อจากฟิเรนเซ่นี่แหละสมัยมาเรียนนะจ๊ะ คือเราแต่งตัวแบบเออย้อนวงย้อนวัยนิดนึงนะจ๊ะ คือชอบดูเอลโมความแบบ scheme สีที่มันน่ารักตะมุตะมิมากนะจ๊ะ ก็คือใครมาที่นี่อยากถ่ายรูปสวยๆนะจ๊ะแนะนำมาเช้าๆอย่ามาแบบ ใกล้เที่ยงสายๆคือคนจะเยอะมากนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีแบบ painting ต่างๆนะคะ สามารถช้อปปิ้งได้แล้วก็มีร้านไอตรงไอติมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ฉันใช้เดินเพื่อไปสถาบัน อี เอ็ด นะคะ หรือว่า IED in Istituto di Europeo ฉันจำชื่อ โรงเรียนของฉันไม่ได้นะจ๊ะ ก็คือมาเรียนโทที่นี่อ่ะ อันนี้ก็เป็นตรอกที่จะ ไป โรงเรียนนะคะ เขาเรียกว่าโรงเรียน เพราะฉันแบบเออเหมือนมาพักร้อนปีหนึ่ง เป็นปอโทที่เรียนหนักแค่เทอมแรกนะจ๊ะ อ่านี่จ้าตรงข้าม โรงเรียน และนี่นี่เลยจ้ะ โรงเรียนของฉันก็คือ entrance ก็ไม่ได้แกรนอะไรก็ปกตินะคะ เดินเข้าไปก็จะเป็นแบบว่าตึกที่มีความโมเดิร์นนะคะ ก็ข้างในก็ค่อนข้างใหญ่นะจ๊ะ แต่ว่าเออเราไม่ได้เดินเข้าไปนะ ก็เขินๆนิดนึงนะคะ เห็นแบบนักเรียนเด็กๆเดินออกมาอ่ะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น library ที่สมัยเรียนชอบมาบ่อยๆนะคะ เขาจะมีคาเฟ่ที่เป็นวิวดูโอโมนะจ๊ะ ใครที่อยากดูวิวดูโอโมแล้วก็จิบกาแฟเบาๆ คือเข้ามาในนี้ก็ได้นะคะ ในนี้ก็ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนมาทำงานกลุ่มนะจ๊ะ ราคาน่ารักฉันก็อาจิบน้ำส้มมองดูโอโมเบาๆใสๆนะคะ ก็รู้สึก ย้อนวัยอ่ะ เออเมื่อก่อนมาที่นี่มาทำงานกลุ่มบ่อยมากนะจ๊ะ อ่ามีวิว ตัดภาพออกมาตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอ insert ที่หลังว่าคือตรงไหนคะ ก็คือเดินมาเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้บัสก็ได้โซนนี้นะคะ เราสามารถเดินไปได้เลย เดินไปที่ไหนก็สวย แล้วก็เจอชงเจอช็อปนะจ๊ะ เสียดายมากที่สมัยก่อนไม่มี vlog เลย เพราะว่าโอ้ยชีวิตปอโทอันสดใสของฉันสนุกมากนะจ๊ะ อันนี้ก็คือยังอยู่เอายังอยู่ที่เดิมนะ ใกล้ๆก็จะมีแบงก์มีร้านค้าต่างๆนะคะ ที่นักท่องเที่ยวสามารถช้อปปิ้งกันได้ นี่ค่ะมีเซฟราแต่ว่าฉันยังไม่ได้เข้าไปเพราะเข้าไปทีก็คือหลายชั่วโมงแล้วจ้ะ อ่าอันนี้จตุรัสที่นี่นะคะจำชื่อไม่ได้เช่นกัน แต่ฉันก็มาบ่อย ก็คือใครอยู่ Florence ก็จะวนๆอยู่แถวเนี้ย อะไรในคลิปนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เห็นประจำเห็นบ่อยเดินบ่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆห้างลารีนาเชนเต้นะคะ มีม้ามงม้าหมุนไปเล่นกันได้นะ อากาศตอนเที่ยงนะคะ ก็คืออยู่ในแดดร้อนอยู่ในที่ร่มก็คือหนาวนะจ๊ะ อันนี้เป็นอากาศเดือนเมษาก็คือหนีร้อนไทยมาปะกับร้อนที่อิตาลี แต่เราก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้ารอบหน้ามาก็อาจจะไม่ได้มาเมษาจะมาพฤษภาแทน เพราะเรารู้สึกว่ามันก็ยังหนาวอยู่เด้อ ฉันอยากแบบร้อนๆกว่านี้ เซลฟี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเยอะนิดนึงนะคะ ขอเก็บฟุตตัวเองไว้ดูนะจ๊ะ ตอนกงตอนแก่ เออ อันนี้นะคะก็จะเป็นทางที่เดินไปสู่แม่น้ำนะคะ หรือว่า Ponte Vecchio ซึ่งเอ่อเป็นสถานที่ที่เป็น tourist attraction นี่เลยด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น Ponte Vecchio นะ แล้วก็เขาก็จะมีทางมี arch แบบนี้อยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์อุฟฟิซีถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวแปะให้ดู ก็คืออันเนี้ยใครที่ชอบถ่ายรูปมาถ่ายตรงนี้ได้ สวยเป็น arch นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Ponte Vecchio ชื่อดังเป็นสะพานที่เก่าแก่นะ แต่ว่าเราไม่ได้ข้ามนะคะ เราก็เดี๋ยวจะเดินเลยไป แล้วก็ไปข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งเพื่อให้ Ponte Vecchio เป็น background นะคะ จะได้รูปถ่ายสวยๆไปนะจ๊ะ เพราะว่าคนเยอะตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลย Ponte Ponte Vecchio เนี่ย อันนี้นะจ๊ะพอปิดแบบเอ้ยทำทงทางทำเขาก็แบบมีการกั้นแบบเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูไม่อ่อมไม่เกรอะกรังเหมือนไทยแลนด์เท่าไหร่นะคะ ดูค่อนข้างเออเรียบร้อยนะจ๊ะค่อนไม่รบกวนทัศนวิสัยเท่าไหร่นะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นการกั้นเผื่อแบบ เออมีมีแบบผู้รับเหมามาดูวิธีการกั้นที่ดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำในแม่น้ำแม่น้ำเขียวๆหน่อยตอนนี้นะคะ ช่วงแบบร้อนๆค่ะ จะเห็นคุณแม่ดิฉันนะคะคลุมหัว เพราะว่าโอ้แดดแรงมากนะจ๊ะ ที่นี่นะยิ่ง summer ก็คือแดดเผาแบบแสบผิวไปหมดอะข้างหลังเป็น Ponte Vecchio นะจ๊ะ โอ้ยสีแบบฟ้าก็คือสวยฟ้าคือฟ้าน้ำก็คือเขียว แล้วฉันก็เออเซลฟี่นานนะคะ ไม่หมดอายุอะเซลฟี่ต่อไปเธอ จ้ะ อันนี้เป็นมุมโอ้ยแสงสะท้อนคือ สวยมากนะจ๊ะ เมืองนี้เมืองของคือฉันอวยเยอะนิดนึงเพราะว่าเมืองนี้ก็คือเป็นแบบว่าบ้านหลังที่สองของดิฉันนะคะ ก็เลยแบบเออไม่ได้ตัดแบบวับแวบวับแวบเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือเป็นวิวนะจ๊ะ feel นี้เลยความสวยความสีแบบ warm tone นะจ๊ะ คือจะเห็นได้ว่าเวลาทาสีภายนอกเขาก็จะมีความคุมโทน ให้บ้านเป็นสีอบอุ่นนะพอถ่ายรูปออกมามันก็จะดูแบบสวย จะมีความ unity แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะน่าถ้าจะไม่ผิด Palazzo Pitti นะคะ เดี๋ยวจะแปะโลไว้ให้นะจ๊ะ ก็อันนี้ใครที่เป็นสายแฟชั่นสามารถมาเยี่ยมชม museum มาดูแบบการแต่งกายต่างๆได้ในที่แห่งนี้นะจ๊ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือ Michelangelo ค่ะ เราก็จะพาทุกคนเดินเลาะแม่น้ำไปสู่หนทางการขึ้นเขาที่ Michelangelo ใครข้อเข่าไม่ดีนะคะ แนะนำให้ขึ้นบัสไปนะจ๊ะ ง่ายกว่านะ อันนี้ก็ทรมานคุณแม่ฉันนิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าฉันก็แบบฉันเดินได้ทั้งวันอากาศไม่ร้อนมากนะ เราก็ slow life ค่ะ เดินไปถ่ายรูปไปชิลๆ joyๆ enjoy กับบรรยากาศรอบตัวนะจ๊ะ เราขึ้นมาได้หนึ่งระดับนะคะ ยังไม่ถึงค่ะ Michelangelo ยังมี steps ให้ขึ้นไปข้างบนอีกนะจ๊ะ ก็จะเห็นว่าเป็นแบบเออบันไดอย่างนี้ค่อยๆเลาะอันขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเบาๆ โอ๊ยเวียนหัว อ่ะ ขึ้นไปจ้ะ ทางขึ้นก็จะเป็นแบบเออทางลาดชันแบบนี้ ค่อยๆพากันเดินขึ้นไป วิวตรงนี้ว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเห็นวิวชัดและสวยกว่านี้นะคะ เออแล้วใครที่มาซัมเมอร์นะคะ เขาก็จะมีแบบเปิดบาร์ริมแม่น้ำอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอีก vibe vibe หนึ่งนะคะ เผื่อใครมาช่วงซัมเมอร์นะจ๊ะ วิวจาก Michelangelo ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือ เป็นจุดที่ห้ามพลาดอะใครมาแล้วต้องมาเยือนที่นี่นะจ๊ะ ต้องมาเซลฟี่กับจุดตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะเห็นเมืองความสวยความงามความอลัง ขอพักฟิเรนเซ่ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะพาไปเมืองไหนต่อก็อย่าลืมกด subscribe กด follow ติดตามกันไว้เลยจ้า ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ได้ค่ะ